I can't forget the day we met, your eyes so blue, me piercing through. I can't forget the day we met, your smile so bright, it made me swoon.
นี่คือแฟนตาซีไง
ก็คือมีแต่รถตู้ของแฟนซีนะ ไม่มีรถนะ
หากลับมาลา
นี่แหละฟูฟิวชั่นเนี่ยแหละ
ปิดทุกอย่าง
พา พามาทักทาย
เอาอันไหน
นวดกระเป๋าตัวเองบ่อยๆ
เงินมันจะงอกใช่ไหม
มาทะเลจบที่ร้านส้มตำ ฟังหน่อย
เมื่อเช้ากูแวะร้านข้าวมันไก่
เราได้กินซีฟู้ดสักอย่างไงเนี่ย
ดีนะไปกันสองคนเพราะถ้าเราไปด้วยเราก็จะบอกบอกว่า เราไม่กินข้าวมันไก่ ไม่แต่ว่ามันมี
ชิม หมูสี่เล็บ เป็นไง
เหมือนเคยกินอ่ะ มันคือแป้ง กรอบๆเหมือนเหมือน
ข้างในเป็นไส้อะไรอะ เป็นรสชาติยังไง อร่อยไหม
เออของม้วน
ก็กูบอกไงเหมือนทองม้วนเลย ไม่ <laughs> ได้บอกเหมือนทองม้วนเลย
มันเป็นแบบแบบแป้งกับสีสัน
อาปง อาปงใต้ก็คือทองม้วนเนี่ยแหละ ตอนนี้เราอยู่สีคำคาเฟ่นะคะ เป็นคาเฟ่ที่อยู่แถวแถวสนามบินนะคะ นี่จะพามาดู จะมีทั้งหมดสามโซนนะคะ คือโซนอันนี้เป็นเหมือนโซนร้านกาแฟปะ เออ แล้วด้านนู้นจะเป็น เอออะไรไม่รู้ แต่ว่าก็นั่งนะคะ แล้วก็มีด้านใน อืมไอที่จอดรถก็จะอยู่ข้างๆนะ จอดได้ประมาณสิบกว่าคันเนี่ยแหละ นี่โซนด้านใน อันนี้คือโซนหลังร้านนะคะ โซนหลังร้านก็จะ มีที่นั่งแบบนี้เป็น outdoor ก็มีแคคตัสด้วยอ่ะ นี่ อันนี้น่าจะเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมา นี่ด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้มี โซนให้ถ่ายรูปเยอะแยะไปหมดเลย มีเก้าอี้ด้วย อันนี้คือที่พักเออว่าเอาที่พัก นะคะอ๋อนี่เป็นส่วนของบ้านแล้ว เราจะไม่ไปยุ่งนะคะ เราจะอยู่แค่ตรงนี้พอ มันออกในสไตล์แบบยุโรปนิดๆเนาะ มีความสไตล์ยุโรปนิดๆ เหมือนบ้านในสวนอย่างนี้
ก็ไปส่งฮอร์โมนสายตอนแล้ว วนใหม่วนใหม่
โอ้โห อีกแล้วเหรอ
น้ำมันเหลือ
บายบายโชคดีในการสัมภาษณ์
โอเค
วันมาก็ตก วันกลับก็ตก โอ้โห น้ำท่วมแล้วอ่ะ ข้างๆ
เสียตังค์แล้วรู้สึกเสียตังค์เลยปะ
ฝนตกแล้ว
เขาไม่ได้บอกอะไร
ไม่เขาว่า
สถานแสดง
โอ้โห มาตกทำไม ฉันจะไปเล่น ฉันจะไปเล่น zipline
เพราะว่าเลจะ หนักๆเลย
ก็คือเล่นรอบบ่ายสามแต่ฝนตก โอ้โห โอ้โห
แต่เล่นเช้าก็ไม่ได้อยู่ดีปะ
อยากถึงทีมังกี้แล้ว กว่าจะได้เล่น เฮ้ยถึงแล้วเหรอ ถึงแล้ว
หายใจเข้า หายใจออก สงสารเพื่อนค่ะ
เกลียดมันว่ะ มันดูสนุกมากเลย
ก็มันชาหนู
ไปเลย กางแขน ตีลังกา
โอเคครับหนึ่งสองสามไปเลย มี acting ใช่ไหม Acting สุดยอดมากเลย เป็นเป็นดาราช่องเจ็ดได้แล้วเนี่ย
ไอติ้งหมด
ทีมนะแกล้งหน่อยเติมก่อนไหมเติมก่อนไหม
บอกอาการหน่อยค่ะ
เติมพลังก่อนไหม
เออเออเออเร็วเรามีเสบียงห้า
ทำอะไรอ่ะ เข้าห้องไม่ได้ เข้าห้องไม่ได้ ก็คือก็ต้องนั่งรอเขา เขาห้องไม่เป็นนะทำไงดี ห้องแล้ว
ไม่สรุปพี่เปิดเทสเสร็จยัง
ยังไม่รู้ เข้ามาในห้อง มีห้อง ควีนนะคะ เขาเรียกว่าควีนใช่ไหม นอนได้สองคนห้องนึง ด้านข้างนี้ก็จะมีห้องน้ำ นี่เป็นห้องอ๋อเป็นห้องอาบน้ำอย่างเดียว
มาเปิดนะกูจะร้องเพลง
เออเออ อันยอง สวัสดี เรารอดจากมังกี้มาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยอย่าลืมมารีวิวอ่างจากุซซี่นะ
แน่นอน เอ้ยใช่ เรามีอ่ะเอาเอาบูม คุณพี่ คุณพี่ทำอะไร <laughs> คุณพี่น้อง น้องกำลังรีวิว คุณพี่ คุณพี่เป็นทำไมคุณพี่ทำอย่างนี้อ่ะ <laughs> เป็นคนใต้พอไหม
เสียดายนะที่ว่า
โอเค ย่า ห้องช่วม เอ้า อ๋อ มันเป็นห้องส้วมกับห้องน้ำแยก ไม่มีห้องน้ำเป็นตัวใช่ไหม เออ มีห้องน้ำเป็นตัว อ๋อโอเคก็ดี นี่ส่วนกลางจะเป็นทีวี
มันเปิดยังไงอ่ะ
มีโซฟา เดินอ้อมอีกแล้ว เฮ้ย มีแอร์สามตัวเลยเหรอ
อันนี้เปิดไม่เป็นอ่ะ
เฮ้ย น่ารักจัง
โหมึงก็คุ้มเก้าร้อยเถอะ
น่ารักอ่ะ
มันเปิดยังไง มันมีสวิตช์หรอ
ไม่ อันนี้คือละเก้าร้อยหรือคนละเก้าร้อย
เก้าคนละ คนละเก้าร้อย
อ๋อแต่ว่าห้องนี้ก็ประมาณสองพันกว่าบาท
มึง ออกไปไม่ได้
เอาไปได้
ล็อกเปิดล็อกยังไง
คุณพี่ คุณพี่มีปัญหาอีกแล้วอ่ะคุณพี่ คุณพี่ต้องขึ้นมาอีกรอบแล้วแหละ เอา เอา
อ่าสอนวิธีเปิดปลดล็อกเหรอ
ไม่ใช่
ก็คือมีอ่างแต่ออกไปพอได้ แป๊บหนึ่งเด้อ เปิดได้แล้ว ย่า อ่าง ได้เป็นอ่างจากุซซี่ เนี่ยค่ะ เราอยู่ชั้นแปด มองไปข้างล่างก็จะเห็น ปิ้งลง สระว่ายน้ำ เป็นตัวเมืองภูเก็ตนะคะ ชื่อโรงแรมพราม พราม เออ พรามทาว อะไรนะ อะไรวะ ฮอตแอนด์พอร์ตเหรอ เอ ถึงชีวาแล้ว แต่ว่า เอ้ย คนเยอะอยู่ แบบมีที่เช็คก่อน
แล้วเก๋บอกว่าให้หนูรีบกลับ
สักหน่อยสิ ไอ้จิ๊กไปไหนหรอ
มันไม่มีร้านอะไรเลยนะ
มันต้องอ้อมไปข้างหน้าเปล่า อันนี้มันด้านหลัง อุ้ยแคคตัส โอ้เวลาอาหารขายอม ปลาหมึก ใช่สระบุรี
ใช่เขาสัมภาษณ์แล้วเขาเรียกสัมภาษณ์ก่อนแล้วเขากลับก่อนเขามาสัมภาษณ์
กินปลาหมึกไหมกินปลาหมึกไหม โอ้ มีหอยตัวใหญ่ๆร้อยเดียว อันนี้เป็นส่วนมาเป็นยำเฮ้ยทำไมตรงนี้ไม่ค่อยมี แถวนี้ไม่ค่อยมีคน เพราะนั่นทำไมมีคนนั่งดูเยอะจัง เป็นหน้ามาหรือเปล่า <laughs> อุ้ยจิ๊ก
มาลองของ
เอ้ย อีกสักรอบไหมอาปงอาปงมันก็อร่อยดีนะ กินเล่นๆ
ตรงนี้ตรงนี้เป็นโต๊ะเสื้อผ้าเลยนะ
อยากกิน นี่มีคนมากินเยอะเลย ลองแล้วกัน ชุดละยี่สิบบาท ไอชิมเผา เป็นไง
ยังไม่โดนสตรอเบอรี่
อ๋อ มันเป็นมาร์ชเมลโล่ข้างนอก เขาเผามาร์ชเมลโล่ข้างนอก
ใช่แล้วแล้วข้างในเป็นสตรอเบอรี่เอ้ยไม่ใช่ข้างในเป็นไอศกรีม
อืม
ไอไอติมข้างในแน่นนะ
อร่อยไหมกับอันไหนทอด กับทอดไหนอร่อยกัน
เพราะอันนี้เนี่ยอันนี้ไอ้ลูกอ่ะมันไม่ใช่แป้งอ่ะ อันนี้อร่อยมันเป็นเผา
อ๋อโอเค ได้หมวกอีกแหละ
เจ้าแม่แห่งการซื้อหมวกค่ะ
ซื้อหมวกทุกที่
ซื้อเลยเหรอ
เออ มันไม่ได้กินอะไรแล้วนะ มันอยากได้มันก็ซื้อเลย
ก็อยากได้อ่ะ
ไปแล้วนะ ชิวาว่า ชิวา ติดกาจิกเยย
เห็นไหมชีบอกว่า
ที่จอดรถเยอะ มั้ง ทางเข้าจะอยู่นี่นะจ๊ะตรงข้ามกับ เอ่อ บอนคาเฟ่ คาเฟ่ บอนคาเฟ่ นะคะ นี่เป็นวิวจากโรงแรมนะคะ วิวชั้นแปด นี่จะเป็น เออ สนามหญ้าไว้ ปิ้งย่างเหรอ เออ น่าจะปิ้งย่างนะ นี่ วิว อันนี้คือ วิวเห็นลงไปนี่ก็เป็นชื่อ เราพักอยู่ชั้นแปดนะคะ วิวสวยมาก อากาศก็ดีวันนี้ฟ้าโล่ง ตรงนี้เป็นเซ็นทรัลภูเก็ตนะคะ ใกล้ๆ ใกล้มากเนี่ย อยู่แค่นี้เอง ที่พักอยู่ข้างหลังเต็มเลย พอขึ้นมาชั้นสองนะคะ ก็จะมีนี่เป็นเหมือนส่วนกลางนะ เอาไว้นั่งเล่นพักผ่อนหย่อนใจ เออไม่มีที่ชาร์จอะไรให้ด้วยเนี่ยปลั๊กอยู่นี่อยู่โรงแรมเนี้ยปลั๊กเยอะมากจะบอกให้ นี่ ดูมีปลา น้องปลาปลาปลา อันนี้ก็จะเป็นสระว่ายน้ำนะคะ มีสระว่ายน้ำถัดจากตรงนี้ก็จะเป็นฟิตเนส ฟิตเนสนี้ก็มีมีคนเล่นไหมเอ่ยน้องไม่มี นี่เราก็สามารถเข้ามาเล่นได้นะ เขาก็เปิดแอร์ไว้ให้ อืม ดีค่ะ ดีดี แล้วก็ตรงนี้เป็นห้องน้ำสำหรับอาบน้ำนะคะ ใครพอเราเล่นน้ำเสร็จเราก็มาอาบน้ำก็จะแยกเป็นหญิงชายชายหญิงก็จะเป็นแบบนี้เข้ามาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นห้องส้วม อ่านี่เป็นห้องอาบน้ำมีห้องหนึ่งพอเรามาชั้นหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้ก็คือทางเข้าเนาะ นี่เข้ามาเราก็จะเป็นชั้นหนึ่ง ก็จะมีโต๊ะตรงกลางให้เรานั่งกินข้าวเช้าอะไรเล่นนะคะ อันนี้เคาน์เตอร์บาร์ก็มีไมโครเวฟ อ๋อ อันนี้เปิดได้ด้วย ข้างล่างก็ไม่มีอะไรนะแล้วมีที่ทำกาแฟ จริงๆมันจะมีอะให้เราเลือกใช่ไหม เออ แต่ว่าเราไม่กินดีกว่า เออหรือกินดี เออ เดี๋ยวลองกินดีกว่า ว้าว ดีจัง อ๋อ มันจะเป็นนมออกมาก่อนแล้วค่อยเป็นกาแฟ แน่ๆว้าว น่ารักจัง ไปแล้วนะ พามทาว บ๊ายบาย ได้เวลากลับแล้วเรา บ๊ายบาย